วันนี้จะมาพูดเรื่อง Call out นะคะ Call out เนี่ยมันไม่ใช่อาชญากรรม คนที่ทำก็ไม่ใช่อาชญากรค่ะ ทำไมจะต้องมีการไปแจ้งความเอาผิด หรือไปร้องเรียนให้มีการตรวจสอบ สิทธิเสรีภาพในการพูดในประเทศนี้ ประเทศที่บอกว่าตัวเองมีรัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตย แต่ว่าใครที่ไปวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล หรือไปแตะต้องนะตัวผู้นำเข้าเนี่ยนะคะก็จะงานเข้ากันทุกคนเลย วันนี้ดิฉันบอกว่ามันมันเล่นผิดที่ผิดทางมากๆนะคะ คือการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันมันทุกทุก ทุกคนมันโดนหมดนะคะ และอยากบอกว่าดาราหลายๆคนเนี่ยนะคะที่ ถูก ถูกนำรายชื่อ นะคะไปให้กับนครบาลหรือตำรวจเนี่ยตรวจสอบนั้นเนี่ย หลายๆคนเขาโดนวิพากษ์วิจารณ์โดนทัวร์ลงโดนด่าโดนอะไรเยอะมากกว่าคุณเยอะเลย แล้วเขาไม่ได้ใช้ภาษีประชาชนเขาหากินด้วยตัวของเขาเองใช้ความสามารถหยาดเหงื่อแรงงานของเขา แต่เพราะความเป็นคนสาธารณะเขาต้องพร้อมค่ะถ้ามันเป็นอะไรที่ไม่เกินเลยหรือว่าไม่ได้ไปอะไรเขามากมายเนี่ยก็คือจบ ทุกคนมันต้องพร้อมตรงนี้แล้วคนที่เข้ามาอยู่ตรงนี้นะคะมันจะต้องมีเขาเรียกอะไรนะคะมีราคาที่ต้องจ่ายค่ะคุณจะอยู่ฝ่ายไหนก็แล้วแต่คุณก็ต้องโดนอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะคะเขาโจมตี มันไม่มีเลยค่ะคำว่าเป็นกลางใครมาพูดคำว่าเป็นกลางแปลว่ามึงเป็นสลิ่ม มีแต่สลิ่มเท่านั้นค่ะเป็นกลางได้ ดิฉันก็ไม่ได้เป็นกลางดิฉันก็เลือกข้างประชาธิปไตย คือชัดเจนมาโดยตลอดไปดูที่เพจไปดูที่ เฟซบุ๊ก ก็ได้ระบุไว้เลยว่าเป็นใครเป็นอะไรมาจากไหน นะเพราะฉะนั้นการที่ มีการมาพูด หรือมา call out เนี่ยทำไมคุณไม่ไปดูที่ต้นสายปลายเหตุของมันว่าเพราะอะไรเขาถึงออกมาพูด นะคะและดาราเหล่านี้นะคะดิฉันบอกว่าคุณเล่นผิดคนค่ะ เพราะอะไรเพราะนายกรัฐมนตรีเองนะคะดิฉันจะบอกอย่างนี้ค่ะว่า ถ้าจะเปรียบเทียบกับคนที่มีแฟนคลับ ตัวนายกเองเนี่ยนะคะแค่ปรับนิดนึง คุณก็จะมีแฟนคลับทั้งประเทศอ่ะ เพราะคุณเป็นผู้นำทุกคนพร้อมที่จะแบบ อะไรกับคุณอยู่แล้วให้เกียรติคุณอยู่แล้วเพราะว่าถือว่าคุณเป็นผู้นำแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้นะคะเขาถามคุณก็ตอบ เขาสงสัยนะคะคุณก็ไปทำให้เขาหายสงสัยอธิบาย ไม่ใช่ไปเอาไม่ใช่ไปเอาเรื่องเอาราว น้องมิลลี่เนี่ยนะคะมิลลี่เนี่ยนะคะหรือบางคนเรียกเธอว่ามะลิเนี่ยอายุสิบแปดเองนะคะ มะลิเนี่ยถูกทนายความของ นายก เอาผิดนะคะ มะลิเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้เป็นคนที่ อ่าคือพูดง่ายๆว่าหลายๆคนสงสัยว่าทำไมมะลิถึงได้ไปรับฟังข้อกล่าวหาคนเดียววันนี้ ก็เพราะว่ามะลิเนี่ยนะคะที่วันนี้ที่ไปอ่าเนี่ยเพราะว่าถูกทนายความ นะคะไปแจ้งความเอาผิด อ่าเสร็จแล้วพอไปถึงเนี่ยนะคะก็คือ ถูกสอบน่าจะประมาณสองชั่วโมงแล้วก็มีการเปรียบเทียบปรับไป สองพัน บาท จากนั้นน้องก็ออกมาบอกว่าก็ยังคงจะทำต่อไปเขามีสิทธิ์นะคะ คือประเทศไทยมันกลายเป็นว่าถ้าใครที่ คือคนที่จะอยู่ได้คือคนที่สนับสนุนหรืออวยคุณ อ่าหรือแบบ อะไรนะฮะหรือชอบคุณหรือรักคุณสนับสนุนคุณเอาแล้วประเทศนี้ทุกคนที่เขาเกลียดคุณเนี่ยเขาไม่เสียภาษีเหรอฮะ ในขณะที่เขาว่าว่าคุณเนี่ยนะคะเขาทำตัวอะไรเขายังคงเสียภาษีเขายังคงเป็นพลเมืองที่ดีเขายังคงเคารพในกฎหมาย กฎหมายในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไปอะไรคุณได้เห็นไหมฮะว่าคุณก็ใช้กฎหมายแต่ว่าในขณะเดียวกันกฎหมายมันก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคนคนนั้นน่ะนะคะที่ไปทำเนี่ย แล้วคนที่ทำวันนี้นะคะก็ถูกเท พรรคพลังประชารัฐออกมาปฏิเสธเลยค่ะว่าคนนี้ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐแล้วเป็นแค่อดีต นะคะคนคนนี้เป็นใครก็คือเป็นที่ปรึกษา กรรมาธิการนะคะเรื่องของกรรมาธิการการกฎหมายสิทธิมนุษยชนอะไรประมาณนี้นะคะ คนนี้เขาก็บอกว่า คือวันนี้ดิฉันดูรายการโหนกระแส จริงๆแล้วไม่ได้ดูไม่ได้ตั้งใจดูเลยแต่มีความรู้สึกว่า พอเชิญคนนี้มาปุ๊บคือเราอยากดูเหมือนกันนะ ก็ปรากฏว่าถูกตบเกียนค่ะคุณเพชรกรุณพลบอกเลยนะคะบอกว่า จะแจ้งความกลับ กลางรายการของคุณหนุ่มเลย ซึ่งเขาก็มีสิทธิ์อะค่ะนะคะคือดิฉันบอกว่าวันนี้คนดังทุกคนเนี่ย ถามว่าเขาออกมาพูดเรื่องนี้ทั้งๆที่จริงๆแล้วคนที่เป็นศิลปินดาราเขาไม่ได้อยากยุ่งเรื่องการเมืองหรอกดิฉันเชื่อ แม้กระทั่งตอนเป็นกปปสนั่นเนี่ยนะคะก็พวกมากลากไป หรือคนที่มีอคติส่วนตัวนะคะอิจฉาริษยานายกที่เป็นผู้หญิง นะแล้วก็เกลียดพี่ชายยันมาถึงน้องน้องสาวคือเกลียดนามสกุลเนี้ยเป็นใครขึ้นมากูก็เกลียดหมด คือมีอคติ นะแต่ว่าส่วนใหญ่หลังจากนั้นแล้วก็คือจบ ก็จะมีเหลือตัวหัวหัวตัวพ่อตัวแม่อยู่ไม่กี่ตัวซึ่งในวันนี้ก็ไม่ได้มีราคาอะไร แล้วหลายๆคนเนี่ยนะคะก็กลับเข้ามาทำงานเหมือนเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็นตุ๊กยานีไม่ว่าจะเป็นท็อปดารณีนุชคือเขาก็ต้องทำมาหากินก็คือจบแต่คุณก็ต้องหยุดนะ คือถ้าคุณไม่หยุดเดี๋ยวเขาก็ขุดคุณอีก เหมือนกับบางคนที่ออกมาพูดนะคะพอโดนทัวร์ลงก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นกปปส ทั้งๆที่มีภาพนะคุณเข้าไปอยู่ในม็อบ ห้อยนกหวีดนะคะแล้วก็ยังคาดหัวด้วยธงชาติ เพราะฉะนั้นปฏิเสธยังไงก็ไม่หมดค่ะเพราะว่ารู้ไหมคะว่าข้อมูลพวกนี้ ทางฝ่ายของเราก็เก็บหมด ดิฉันเองแม้จะไม่ได้เก็บจนหมดแต่ดิฉันก็จำได้ ว่ามีใครบ้างนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้ถ้ามันมีการออกมา call out เกี่ยวกับรัฐบาลแล้วถูกตักเตือนหรือหรือร้องเรียนให้ตำรวจจับตาดูดิฉันบอกว่าแล้วในตอนช่วงของกปปสล่ะทำไมดาราพวกนั้นถึงไม่มีใครไปยื่นให้ร้องให้ตรวจสอบ มันผ่านมาไม่กี่ปีนะคะหกปีเจ็ดปี การกระทำที่ที่ที่ไม่ได้ต่างกันเลยเนี่ยนะคะแต่ตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเขาไม่ทะเลาะกับประชาชน แล้วถามว่ารัฐบาลนี้มาจากการเลือกตั้งไหมก็มาค่ะนะคะแต่มาจากการเลือกตั้งท่ามกลางเขาเรียกว่าอะไรนะเงื่อนไขกฎกติกาที่เขาทำขึ้นขึ้นมาเองใครๆก็ต้องรู้นะคะว่าในตอนนั้นเขามีอำนาจ แม้กระทั่งเรื่องการเขียนรัฐธรรมนูญเขาก็หาคนมาเขียนมาร่างของเขาเอง เสร็จแล้วเนี่ยนะคะพอถึงเวลาก็จัดให้มีการเลือกตั้งทำประชามติบอกว่าถ้าไม่มีการถ้าไม่รับร่างรัฐธรรมนูญมันก็เลือกตั้งไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีรัฐธรรมนูญ ก็เลยทำให้คนเนี่ยนะคะไป รับร่างซึ่งการรับร่างตรงนั้นถ้ามาเปรียบเทียบกับจำนวนประชากร เขาก็ไม่ได้ชนะนะคะเพียงแต่ว่ามันมีคนรับร่าง แล้วก็ไอไอไอการรับร่างครั้งนี้ก็จะถูกนำมาอ้างอยู่ตลอดเวลา นะคะ ดังนั้นดิฉันบอกว่าวันนี้ นะคะ คุณเพชรกรุณพลถามถูกมากค่ะว่าคุณเป็นใคร คุณเอาสิทธิ์อะไรมาตัดสินว่าคนนั้นคนนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้คุณเป็นศาลหรือ นะคะและอีกอย่างที่ฉันอยากอยากจะพูดก็คือนะคะ คุณเป็นคนที่เดือดร้อนเหรอ คุณเป็นคนที่ถูกคนเหล่านี้วิพากษ์วิจารณ์เหรอมันไม่ใช่เขาพูดถึงผู้นำซึ่งผู้นำย่อมสามารถที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้ จำกรณีของคุณยิ่งลักษณ์ได้ไหมคะ มัลลิกาบุญมีตระกูลนะคะถูกคุณยิ่งลักษณ์เอาผิดกรณีที่ไปโพสต์หมิ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วพอศาลตัดสินศาลก็บอกว่า มัลลิกาไม่ผิดนะคะเพราะว่ามัลลิกาเนี่ย วิพากษ์วิจารณ์ เพราะว่านายกยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นบุคคลสาธารณะเพราะนั้นย่อมจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้ เอาแล้วทำไมนายกคนนี้เนี่ยนะคะมันไม่สามารถจะวิพากษ์วิจารณ์ได้นะคะแล้วความผิดมันคนละเรื่องเลยยิ่งลักษณ์อยู่มาสองปีกว่า ถูกวิพากษ์วิจารณ์โอ้โหเละเลยดาราออกมาทั้งวงการอะ และดาราที่ฉันพูดถึงเนี่ยนะคะก็เป็นดาราที่วันนี้ นะคะเกือบครึ่งก็ออกมา call out เหมือนกันเพราะมันทนไม่ไหว แล้วเวลาที่ผ่านมาหลายปีบางคนก็รู้นะคะว่าตอนนั้นเนี่ยตัวเองอทำอะไรกันเอาไว้ นะคะอ่ะขอขอนิดนึงเสียงมีไหมคะเพราะว่าครั้งที่แล้วเสียงไม่ดังเลย นะคะช่วยบอกหน่อยว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ช่วยดิฉันแชร์ด้วย <laughs> ขอบคุณมากมากเลย คือดาราวันนี้นะคะที่ถูกร้องให้ร้องให้ตรวจตรวจสอบเนี่ย ก็จะเป็นดาราที่อยู่ในความนิยมทั้งหมดดิฉันกำลังจะบอกว่าคุณกำลังเชือดไก่ให้ลิงดู ซึ่งวันนี้นะคะลิงก็บอกว่ามึงจะเชือดกี่คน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 มึงก็เชือดไปเถอะกูก็ไม่กลัว แถมไก่ที่ถูกเชือดเนี่ยนะคะก็ยังจะจิกกลับอีกด้วย เห็นไหมคะทีนี้หลายๆคนก็บอกว่าอ่ะ ตกลงเนี่ย การที่มาร้องเรียนเนี่ยนะคะหรือมาเรียกให้ตำรวจเนี่ยตรวจสอบการ call out ของดาราที่มีชื่อเสียงเนี่ยนะคะหลายๆคนก็พูดทำนองว่าเขาน่าจะ เหมือนกับว่าเชือดไก่ให้ลิงดูหรือปรามว่าเฮ้ยอย่าทำนะมันมีความผิดแต่ถามว่าวันนี้นะคะ สิ่งที่ทุกคนพูดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ประชาชนคนไทยเขาก็พูดกันทั้งประเทศ ส่วนรัฐมนตรีดีอีนะคะที่ควรจะดูแลเรื่องดิจิทัลเรื่องของความล้ำความทันสมัยเทคโนโลยีอะไรต่างๆคุณกลับกลายเป็นคนที่มานั่งดูว่าประชาชนคนไหนไปต่อต้านหรือนะคะไป พูด หรือไปว่า นะคะนายก วันนั้นเนี่ยคุณเป็นคนพูดเองนะคะ บอกว่า ดารานักแสดงเขาพูดวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ดารานักแสดงเป็นบุคคลสาธารณะที่ประชาชนรักและศรัทธา อย่าใช้โซเชียลเคลื่อนไหวทางการเมือง นะ อย่าใช้โซ โซเชียลเคลื่อนไหวทางการเมืองโจมตีรัฐบาล ซึ่งมันอาจจะเป็นการบิดเบือนข้อมูล นะคะสร้าง fake news ผิดพรบคอมพิวเตอร์ หลังจากนั้นมาเนี่ยนะคะก็ไปโดนจอมขวัญตบตบเกรียนเข้าข้างในรายการจนกระทั่งบอกว่าคุยเรื่องอื่นกันด้วยแล้วก็จบ ต่อมาวันที่ยี่สิบสองวันเดียวเอง นะคะชั่วข้ามคืนยี่สิบกว่าชั่วโมง เขาพูดคือกลับลำอะค่ะนะคะคือพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นรถเนี่ยนะคะกลับลำอย่างเงี้ยนะคะมีหวังแถลงข้างทาง บอกว่าการ call out ของดารายังไม่ผิดนะคะ เป็นการเรียกร้องถึงความไม่พอใจต่อรัฐบาล ในการแก้ปัญหาโควิดแต่ว่าพูดไม่ครบประชาชนเชื่อไปแล้ว ก็แก้ไขยากยืนยันแสดงความเห็นได้ตามระบอบประชาธิปไตยแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่ามันเข้าข่ายก็จะเอาผิด เวลานี้มันอยู่ที่ว่ามันไม่ได้อยู่ที่ว่าพูดอะไรมันอยู่ที่ว่าจะเอาผิดหรือไม่เพราะคำว่าพรบคอมพิวเตอร์นั้นมันกว้างมาก ทีนี้ดิฉันบอกว่าถ้าคุณจะเอาผิด คุณต้องเอาผิดประชาชนค่อนประเทศอะค่ะ นะคะโดยเฉพาะดาราดิฉันบอกเลยนะคะว่าใครก็ตามที่วันนี้ออกมาสนับสนุนหรือออกมาพูด ในทางฝั่งตรงกันข้ามนะคะกับพวกกลุ่มของคนที่ออกมา call out หรือพวกฝั่งประชาธิปไตยเนี่ยทัวร์ก็ลงค่ะ คุณเป็นดารา คุณมีกินมีใช้อาชีพคุณอยู่ได้เพราะประชาชน ไม่มีนักการเมืองคนไหนสนับสนุนคุณนะคะ ไม่มีนักการเมืองหรือรัฐบาลเองก็ไม่ได้สนับสนุนอะไรคุณเลยเขาไม่มีเวลามานั่งดูคุณ เพราะฉะนั้นเวลาที่ประชาชนเดือดร้อนอย่างเช่นวันนี้คนตายร่วงเป็นใบไม้ร่วงอยู่กลางถนนคุณยังจะทำเฉยอยู่ได้ยังไง ในขณะเดียวกันดิฉันบอกว่าดิฉันยังไม่ได้แปลกใจเลย นะคะที่วันหนึ่งเนี่ย จะมีคนล้มตายลงกลางถนนแล้วไม่มีคนแยแสสนใจที่จะดูแล คือประเทศนี้คืออะไรฮะ ใช่เขาสมมติว่ากลัวโควิดอ่ะแต่คุณมีชุดที่สามารถที่จะใส่แล้วก็ไปเก็บศพ หรือไปทำอะไรก็ได้โดยไม่ต้องปล่อยให้ศพเนี่ยนอนอยู่กลางถนน แต่พวกคุณก็ไม่ได้ทำก็คือโยนกันไปโยนกันมาพอให้สัมภาษณ์เนี่ยดิฉันก็เลยบอกว่าเฮ้ยหมดหวังจริงๆกับประเทศนี้ นะคะคือคนที่ควรที่จะรับผิดชอบก็คือเจ้าของท้องที่หรือเปล่าคะเจ้าเจ้าของ พื้นที่นะคะ พื้นที่ตรงนั้นเป็นความรับผิดชอบของใครสอนออะไร หรือมันเป็นเขตของอะไร ตรงนั้นคือเขตของอะไร และที่สำคัญเลยก็คือกทมนะที่จะต้องดูแลทั้งหมดห้าสิบเขตของกทมก็ไม่ได้ทำวันนี้ชีวิตคนไทยขึ้นอยู่กับอะไรคะขึ้นอยู่กับบรรดามูลนิธิต่างๆกลุ่มอาสาต่างๆกลุ่มของดาราและประชาชนที่เสียสละทุนรอนของตัวเอง แล้วก็มาช่วยเหลือประชาชน ถามว่าวันนี้นะคะอย่างกรณีของดาราที่ตรวจโควิดเนี่ยตรวจแม่งเป็นสิบครั้งแล้วก็ไม่ติด ถามว่าตรวจตรวจเนี่ยทำไมดิฉันพูดคืออย่างนี้ การเป็นดาราของคุณเนี่ยนะคะ คุณก็จะได้อภิสิทธิ์เหนือกว่าคนอื่นอยู่แล้ว เห็นไหมคะว่าดาราติดเชื้อทีไรอ่ะมันไม่เห็นต้องนอนรอเตียงเลย มีดาราคนไหนบ้างที่นอนรอเตียง นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพอพอพวกคุณเนี่ยนะคะเกิดอย่างนี้ขึ้นเนี่ยต้องระวังตัวเองเพราะคุณเป็นคนของประชาชน แต่ก็ไม่กักตัวทิพย์อะค่ะ นะคะปากบอกว่ากักตัวกักตัวแต่ตัวเองก็ล่อนไปนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปมีไทม์ไลน์จนกระทั่งสิบครั้งที่จะต้องตรวจแล้วก็รอด แต่ดิฉันถามว่ามันไม่ได้อยู่ที่คุณเนี่ยตรวจแล้วรอดหรือไม่รอด การที่คุณรอดจากการไม่เป็นแล้วคุณตรวจตั้งสิบครั้งเนี่ยมันไม่ได้มีอภินิหารอะไรหรอกค่ะ แต่ดิฉันกำลังจะบอกว่าคุณจะอยู่เฉยๆได้หรือยัง ประชาชนที่เขาไปรอตรวจแล้วบอกไม่มีน้ำยาเนี่ย คือเอาไปตรวจให้คุณเนี่ยก็เป็นสิบครั้งแล้วส่วนประชาชนที่อยากจะตรวจจริงๆก็ปรากฏว่าไม่ได้ตรวจต้องไปนอนค้างอ้างแรมเป็นคืนๆเพื่อจะได้รับคิวแล้วก็จะได้ตรวจ มันนี่คือประชาชนคนไทยที่มันกำลังโดนอยู่แล้วคุณจะไม่ให้เขาเดือดได้ยังไง นะคะคือคุณคุณจะมาแบบโอ้โหเสร็จแล้วเนี่ยพอผลการตรวจบอกว่าไม่ติดเนี่ยนะคะยังมีหน้ามาเยาะเย้ยและต้องการการขอโทษจะขอโทษมึงหาพ่อมึงเหรอคะ การที่มึงจะต้องตรวจหลายๆครั้งเนี่ยมันเป็นความผิดของใคร นะคือดิฉันบอกเลยว่าถ้าคุณต้องตรวจหลายครั้งก็แปลว่าคุณไม่นิ่ง อ่านะคะ มึงแลกไปนู่นไปนี่มึงก็ต้องตรวจหลายครั้งดิเพราะมึงไปโดนไทม์ไลน์ไปโดนคนนั้นคนนี้เพราะฉะนั้นจะไปโทษใครและจะขอคำขอโทษจากใครมีใครไปผลักดันให้มึงไปโดนตรวจล่ะ ถูกไหมฮะ และจริงๆแล้วเนี่ยน้ำยาที่ควรที่จะ รักษาและเก็บเอาไว้นะคะให้สำหรับประชาชนก็ต้องไปตรวจให้อีพวกนี้ นะคะที่วันวันหนึ่งก็ก็คือ มีความสุขสนุกสนานประชาชนก็จะทุกข์ตายยังไงก็ไม่สนใจ เพราะฉะนั้นดาราที่ออกมา call out ดิฉันก็บอกว่าคุณสมเป็นคนของประชาชน นะคะคุณสมเป็นคนของประชาชนเพราะว่าเมื่อประชาชนเดือดร้อนคุณควรที่จะออกมานะอย่างน้อยๆไม่ได้สามารถที่จะช่วยให้อะไรมันดีขึ้นแต่การแสดงความคิดเห็นก็จะทำให้คนหันไปมองนี่ยังไงล่ะฮะก็เลยทำให้พวกคุณถูกเพ่งเล็งเพราะเขารู้ว่าคุณเป็นคนสาธารณะดาราคนหนึ่งจะมีแฟนคลับ มีคนที่ติดตาม อย่าง ไอ จี ของบางคนเนี่ยนะคะมีคนติดตามตั้งหลายล้านคนสิบกว่าล้านคนก็มี เพราะฉะนั้นสิบกว่าล้านคนเนี่ยนะคะก็แปลว่าเขารักคนคนนั้นและถ้าคนคนนั้นพูดอะไรนะคะแฟนคลับ หรือคนที่ติดตามเนี่ยก็จะคิดแบบนั้น เพราะฉะนั้นหลายๆคนพอออกมามากๆเข้าเขาก็กลัวค่ะ เขากลัวว่าจะทำให้ประชาชนเนี่ยนะคะต่อต้านรัฐบาล แล้วก็จะมีความคิดเห็นแบบที่ศิลปินดาราเนี่ยเขาคิดกันออกมา คุณก็ได้ได้เห็นผลแล้วจากกรณีของกปปสที่ไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ นะคือตอนที่มีการชุมนุมกปปสเนี่ยตอนแรกๆยังไม่เท่าไหร่นะคะ สุเทพเนี่ยเกือบจะเกือบจะเลิกแล้วเกือบจะไม่เอาแล้วนะคะตอนนั้นแผ่วไม่รู้จะหาอะไรมาเล่นแล้ว ปรากฏว่ามีการนำดารามาสนับสนุนทุกคนเชื่อนะคะศิลปินที่เขาโปรดปรานศิลปินที่เขาชื่นชอบก็ออกมา แล้วหลังจากนั้นก็กลายเป็นความสนุกสนานกลายเป็นเท่กลายเป็นเทรนการไปกลายเป็นนู่นนี่นั่นไปจนกระทั่งประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะในการที่ออกมา ของบรรดา ดารานักร้องศิลปินรวมทั้งคนในวงการบันเทิง มันจึงเป็นสิ่งที่เขากลัวค่ะ ประชาชนเล็กๆอย่างเราเนี่ยนะคะพูดจนปากจะฉีกถึงหูเขาไม่สนใจนะคะเพราะว่ามันไม่มีผล อย่างมากก็ฟังกันอยู่ในกลุ่มนะคะ ไม่กี่ร้อยคน แชร์ไปก็ไม่ได้เท่าไหร่ แต่คนที่เป็นศิลปินเนี่ยนะคะเวลาที่พูดหรือทำอะไรขนาดใส่เสื้อ นะดาราที่มีคนตามเยอะๆเนี่ยนะคะใส่กางเกงในสีอะไรยังมีคนใส่ตามเลยค่ะหรือมันจะกินปลาร้าฉีกเป็นตอนๆก็มีคนฉีกตามเออ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องอะไรที่น่ากลัวสำหรับพวกเขาสิ่งที่พวกเขากลัวเนี่ยนะคะมันไม่ได้กลัวเรื่องของการไปพูด แต่เขากลัวเรื่องของความจริง เพราะวันนี้ดิฉันบอกว่าถ้าจะเอา ถ้าจะถามว่า ออกมาพูดเรื่องอะไรกัน ที่เราวิพากษ์วิจารณ์อยู่ทุกวันนี้ก็คือนะคะมันมีสารตั้งต้นมาจากข่าว และข่าวบางข่าวเนี่ยนะคะก็มีการออกมาพูดโดยคนของรัฐบาล อย่างเช่นกรณีของวัคซีนนะคะก็มีคนของรัฐบาลมีรัฐมนตรี มีรัฐมนตรีช่วย นะมีคนของสบคมีหมอมีอะไรที่ออกมาพูดพูดแล้วก็เละเทะปะปนกันไปหมดพูดโดยที่ว่าไม่ได้มีทิศทางอะไร ที่ แสดงออกให้เห็นว่าพวกคุณเนี่ยนะคะ ได้มีการประชุมหรือร่วมมืออะไรกันเลยคือต่างคนต่างพูดต่างคนต่างเอาข้อมูลออกมา แล้วประชาชนเขาฟังแล้วเขาก็ชั่งน้ำหนัก จากสิ่งที่เขาได้เห็นเพราะว่าทุกคนไม่ได้หูหนวกตาบอดทุกคนก็เลย พูดง่ายๆว่า จากความเชื่อเดิมพอมีข่าวออกมาเขาก็ เชื่อตามนั้นไม่มีใครไปมโน หรือไม่มีใครไปปั้นน้ำเป็นตัววันนี้สารตั้งต้นมันคือข่าวสารต่างๆที่เราได้ดูกันแล้วคำพูดที่บอกว่าอย่าไปฟังสื่อโซเชียลดิฉันบอกเลยค่ะว่าผิด คุณณวัฒน์พูดถูกมากนะคะคุณณวัฒน์บอกว่าทีวีเนี่ยนะคะไม่มีอนาคต จริงค่ะ แม้แต่ตัวดิฉันเองทุกวันนี้ก็แทบจะไม่ได้ดูทีวี ถามว่าดูข่าวจากไหน เรามีอินเทอร์เน็ตเรามีคอมพิวเตอร์เรามีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนจบค่ะ และแล้วบอกว่าสื่อหลักๆวันนี้ก็ไปเอาข่าวโซเชียลมาลงค่ะ ภาพต่างๆก็มาเอาในโซเชียลนี่แหละ เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นคนที่พูดอย่างนี้เป็นคนที่ ดิฉันบอกว่าวิสัยทัศน์เนี่ยนะคะสั้นยิ่งกว่าหางอึ่งถูกรถทับอ่ะ อึ่งนะมันมีหางหรือเปล่าล่ะคะ แล้วรถยังไปทับเข้าไปอีกมันจะเห็นไหมฮะวิสัยทัศน์เนี่ยอยากจะรู้นะ สวัสดีทุกๆคนนะคะดิฉันคงทักทายได้ไม่หมดทุกคนแต่ว่าอยากบอกว่าสวัสดีทุกๆคนอ่ะวันนี้เข้ามา <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามา ช่วยกันดูนะคะ